안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง BABYMONSTER กับบทความของ วาย จี Live นะครับที่มีการเปิดเผยมาเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม ซึ่งบทความของ วาย จี Live เนี่ยก็ทำให้แฟนๆ บางคนนั้น รู้สึกว่ามั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะครับกับการเดบิวต์ของ BABYMONSTER ที่จะเดบิวต์ เจ็ด คนแน่นอนชัวร์ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่ป่าหยางเขาก็ได้พูดไว้ในรายการและวันนี้เราจะได้ดูรายการกันเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับ อี พี แรกเลยตอนแรกเลยในการประเมินครั้งสุดท้ายของ BABYMONSTER ซึ่งแฟนๆก็กลัวกันมากๆเลยว่าจะถูกคัดออกหรือเปล่าจะมีเด็กคนไหนในเบมอนนั้นที่ไม่ได้ไปต่อไหมและเบมอนจะไม่ได้มี member เจ็ด คนแต่แฟนๆบางส่วนนะครับไปเห็นข้อความของทาง วาย จี Live ได้มีการเขียนพูดถึงสาวๆ BABYMONSTER ซึ่งก็ได้บอกเอาไว้ว่า BABYMONSTER นั้นจะเดบิวต์ด้วย member ทั้งหมดเจ็ด คนนะครับเขียนไว้เลยว่าจะมีด้วยกัน เจ็ด คนนะครับซึ่งจะเป็นวงที่เดบิวต์มาหลังจาก Blackpink นะครับใช้ระยะเวลาห่างกันเนี่ยประมาณ เจ็ด ปี และจะมี member สาม คนที่เป็นชาวเกาหลีได้แก่อายอน ฮารัม แล้วก็โรรารวมไปถึง Two Thai Members นะครับหรือว่าสาวไทย สอง คนพาริตา ชิกิต้านั่นเอง and two Japanese members นะครับรุกะ และก็อาซะซึ่งก็ครบตามจำนวนของเด็ก BABYMONSTER ที่ทุกเราทุกคนนั้นหลงรักแล้วก็กำลังเชียร์กันอยู่ในตอนนี้กันเลยไม่มีใครนะครับที่หลุดโผล่ไปเลยแม้แต่นิดเดียวซึ่งข้อความนี้นะครับก็เป็นข้อความที่แฟนๆบางส่วนเนี่ยนำมาแชร์แชร์กันแล้วก็บอกว่านี่ไง วาย จี Live เขาได้บอกไว้แล้วว่า member นั้นจะเดบิวต์ครบ เจ็ด คนตามเดิมและทุกคนก็ยังอยู่ในวง BABYMONSTER แต่ที่ป่าหยางพูดในรายการนั้นเนี่ยน่าจะเป็นการตัดต่อไปยังอย่างอื่นมากกว่าหลักฐานเนี่ยได้มีมาแบบนี้หลายๆคนก็ใจชื้นขึ้นมาแล้วนะครับก็มารอดูกันว่าวันนี้สี่ทุ่มนั้นจะเป็นยังไงกันแน่เราจะได้ดูอะไรเพิ่มเติมและจะมาเซอร์ไพรส์อะไรแฟนๆทุกคนอีกหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆแฟนๆบางส่วนที่รู้สึกไม่พอใจไม่โอเคกับการเล่นกับความรู้สึกของแฟนๆนี้ก็ยังคงโกรธป่ายางอยู่นะครับให้ feel แบบว่าโกรธอยู่นะงอนอยู่เด้อถ้าหากว่ายังไม่ทำให้หายงอนเนี่ยก็จะไม่คุยด้วยแล้วนะจะไม่เล่นด้วยอีกต่อไปแล้วป่ายางเนี่ยก็จะมีเพื่อนน้อยลงไปเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็มาแชร์เรื่องราวที่แฟนๆพูดถึงกันอยู่ในตอนนี้เกี่ยวกับ BABYMONSTER และการเดบิวต์รวมไปถึงจำนวน member ของ Baemon นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาพูดคุยกันมาได้เลยนะครับแล้วมารอดูกันดีกว่าว่าคืนนี้สี่ทุ่มนั้นเราจะได้ดูอะไรเพิ่มเติมไหมป่าหยางจะมาเซอร์ไพรส์อะไรแฟนๆหรือเปล่านะครับมารอให้กำลังใจสาวๆเบมอนทั้งเจ็ดคนแล้วก็มารอดูกันว่าป่าหยางจะมาเล่นอะไรให้เราดูนะครับนี่ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง